หล่อนาน สิบ ปี ยิ่งขับยิ่งหล่อ ยิ่งขับยิ่งภาคภูมิใจ นี่คือสุดยอดรถเบนซ์ในฝัน ที่หลายท่านนั้นปรารถนาอยากจะได้อยากจะมี เพราะมันคือรถเบนซ์ CLS สองห้าศูนย์ CDI AMG Facelift ปี สิบห้า คันนี้นี่เองท่านผู้ชม ลองนึกภาพดูถ้าหากว่าคุณได้เป็นเจ้าของมัน แล้วคุณได้ขับไปเที่ยวทะเลภูเขากับภรรยาสุดที่รักของคุณ จะเกิดอะไรขึ้น แอร์เย็นๆ เพลงเพราะๆ ช่วงล่างสปอร์ตสปอร์ตที่มาพร้อมกับพวงมาลัยสปอร์ต AMG เกียร์ paddle shift ซ้ายขวา แล้วก็ระบบความปลอดภัย กล้องรอบคัน มันจะช่วยทำให้คุณนั้น สะดวกสบายและมั่นใจขนาดไหน ลองนึกภาพดู ไปที่ไหนก็มีแต่คนชื่นชม นิยมชื่นชอบในตัวของคุณ ไม่ว่าจะออกงาน ไม่ว่าจะเข้าสังคม ไปงานบวช งานเลี้ยง งานรับปริญญา งานเลี้ยงสโมสร ไปไหนก็ได้ ที่ไปได้ รับรองว่า มันจะตื่นเต้น เร้าใจ แตกต่างรถที่คุณขับอย่างแน่นอน เพราะมันคือ รถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณทันที อีกสิบปีก็ยังโก้ อีกสิบปีก็ยังหล่อ เพราะชุดแต่ง AMG ของมันนี่เองท่านผู้ชม จากป้ายแดงกว่า ห้า ล้านบาท วันนี้ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะยนต์โฉม หรือว่าเป็นเจ้าของได้ได้ ไม่ยาก เพียงแค่ล้านกลางๆเท่านั้นท่านผู้ชม และมาพร้อมกับความสบายใจสูงสุดกับ Premium Warranty ที่ Benz VIP พิเศษเฉพาะคุณ นั่นก็คือการันตีนานสูงสุด สาม ปี ฟรีค่าซ่อม คุณไม่ต้องจ่ายค่าซ่อมสักบาท นี่คือรถเบนซ์มือสองที่การันตีน้องๆป้ายแดงนั่นเอง และมีเพียงแค่แห่งเดียวเท่านั้นในย่านรามอินทราสำหรับคนไหนที่อยากจะเป็นเจ้าของรถ CLS สองห้าศูนย์ CDI AMG ที่มาพร้อมกับความแรงและความประหยัด คุ้มค่าในยาวอึดถึกทนกับเครื่องดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบแถวเรียง สองจุดสอง ลิตร ให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ในรอบต่ำๆเพียงแค่ หนึ่งพันหกร้อย รอบถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีเท่านั้นเอง จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด เจ็ด G-Tronic ให้อัตราสิ้นเปลืองหรือว่าโคตรประหยัดเหลือเชื่อเลย เกือบๆจะเท่าอีโคคาร์เลย สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าคุณตีนเบานะ เวลาเดินทางไกลเนี่ย คุณอาจจะมีให้เห็น ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว นอกจากนั้นมันยังมาพร้อมกับไฟที่ฉลาด แล้วก็สุดยอดแห่งความสวยงาม นั่นก็คือไฟหน้า Multi-Beam แอล อี ดี นั่นเองท่านผู้ชม เป็น Multi-Beam แอล อี ดี ที่ชาญฉลาดมากๆไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับสูงอัตโนมัติ มีไฟ cornering มีไฟเลี้ยวตาม เวลาที่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย มันก็จะส่องสว่าง ช่วยทำให้ขับขี่ปลอดภัยมากขึ้น และเวลาเดินทางไกล ความเร็วรถเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันก็จะส่องได้ไกลมากขึ้น และมันยังส่องได้ไกลกว่า หกร้อยห้าสิบ เมตรเลยทีเดียว ช่วยคุณนั้นเห็นได้ไกล อุบัติเหตุลดลงแน่นอน และกล้องรอบคัน ที หกสิบ Camera บอกเลยครับว่ามันจะช่วยทำให้คุณนั้นขับขี่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง ลูกชายหรือลูกสาว ก็พร้อมที่จะใช้งานอย่างง่ายดาย และความหรูหราอลังการกับ เอ เอ็ม จี ที่หล่อเร้าใจไม่เหมือนใครนั่นก็คือนี่ฮะ ชายกันชนที่ตกแต่งด้วยโครเมียม อย่างงดงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ตลอดจนกระจังหน้า diamond grille สุดยอดแห่งความหรูหราสง่างาม ยังกับมีเพชรร้อยดวงเรียงร้อยอยู่หน้า โอ้โหครับ มันสะกดสายตาทุกคนให้มองให้จ้องคุณ อย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยทีเดียว และนี่คือสุดยอดรถเบนซ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ไปไหนๆ ใครๆก็ชื่นชม และที่สุดจะหาที่ไหนไม่ได้ นั่นก็คือภรรยาของคุณจะหลงไหลคลั่งไคล้และรักคุณไปอีกนาน พูดง่ายๆก็คือภรรยาปลื้มนั่นเองท่านผู้ชม สำหรับราคาจากป้ายแดงกว่า ห้า ล้านบาทอย่างที่ผมบอกนะวันนี้นะฮะในช่วงเดือนกรกฎาคมปี หกแปด Benz VIP ก็จะมีราคาสุดพิเศษสุด Exclusive ให้คุณอ่ะก่อนที่จะไปทราบราคาขอเสริมอีกนิดนึง คันนี้เปลี่ยนยางรันแฟตใหม่ สี่ เส้น เป็นยาง Pirelli P-Zero เพิ่งแตะถนนยังไม่ถึง สองร้อย กิโลเมตรเลยท่านผู้ชม และก็เปลี่ยนในส่วนของโช้ค Bilstein บี แปด ที่ทำให้ช่วงล่างของรถคันนี้นั้น firm มากยิ่งขึ้นด้วย คุณไม่ต้องไปทำอะไรเลย มีหน้าที่เพียงแค่ขับอย่างเดียวเท่านั้น และนี่แหละครับคือความสุดยอดของรถเบนซ์ที่คุณจะหาจากที่ไหนไม่ได้ ช่วยคุณนั้นประหยัดเงินประหยัดเวลามีความสุขยิ่งกว่านั่นเอง การันตี สาม ปี ไม่จำกัดระยะทาง ฟรีค่าซ่อม เครื่องเสียเกียร์พังช่วงหลวม รถขับไม่ได้ เอามาเคลม ไม่ต้องจ่ายสักบาท ถูกใจไหมฮะ ราคา หนึ่งล้าน หกแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขาย แต่เราจะให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่ติดตามในออนไลน์ แล้วรีแคปหน้าจอมา WIN CARS ก็จะให้ราคาสุดพิเศษนั่นก็คือ หนึ่งล้าน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปกว่า หนึ่งแสน บาท หนึ่งล้าน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถ CLS250 cdi amg ปี สิบห้า ที่สวย หนึ่งในร้อยคันนี้ ก็พร้อมที่จะส่งไปจอดหน้าบ้านคุณ ให้บ้านคุณดูสวยดูแพง จอดหน้าบ้านก็ดูสวย ขับออกนอกบ้านก็รวย ให้คุณขับขี่ภาคภูมิใจทุกวันไม่เบื่อตลอดชีวิตของคุณติดต่อ Benz VIP ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า Benz VIP ตั้งอยู่ซอยรามอินทรา เก้าสิบสาม กรุงเทพมหานคร Benz VIP ช่วยการันตีให้คุณสบายใจนานสูงสุด สาม ปี Benz VIP ช่วยคุณมีชีวิตที่ดีขึ้น ง่ายง่าย